สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะมาแล้วนะคะทิ้งคิดคลับมาแล้วเวลาดีๆแบบนี้นะคะกับเรื่องราวที่เราก็ชวนกันทำเรื่องดีๆมาแบ่งปันกันโดยคุณผู้ฟังก็ถามคำถามเข้ามาแล้วก็ดิฉันก็ขออนุญาตแบ่งปันนะคะจากเพจของเราก็ได้เข้ามาที่ Facebook นะคะไปหาคำว่าทิ้งแล้วก็ฝากไว้ที่กล่องข้อความเป็นคำถามหรือจะฝากมาที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งของเราก็ยินดีเลยนะคะแล้วเราก็มาแบ่งปันกันคุณพนมพรถามมาค่ะวันนี้บอกว่าชีวิตทุกวันนี้มันค่อนข้างจะยุ่งยากสับสนแล้วก็ลำบาก เพราะว่ามันมีการแข่งแย่งแข่งขันกันมากขึ้นผู้คนก็มักจะ มีอุปสรรคนานับประการในการที่จะดำรงชีวิตนะคะแล้วคำพูดที่บอกว่าเอาตัวเองให้รอดเนี่ยมันก็ได้ยินมาอยู่บ่อยๆก็เลยอยากจะถามว่าคำว่าเอาตัวเองให้รอดเนี่ยมันเหมาะสำหรับเราจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้แล้วหรือเพราะมันเหมือนกับการเห็นแก่ตัวอืม สั้นๆง่ายๆเลยนะคะคำว่าเอาตัวให้รอดเนี่ยคุณพนมพรกังวลใจว่ามันจะเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือเปล่าที่บอกว่าเอาตัวเองให้รอดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ คือเราต้องรอดก่อนอะ เรารอดยังไง เรารอดโดย ถ้าจะคุยกันนะคะทิ้งคิดคลับเนี่ยชวนคุณผู้ฟังเสมอมาว่า เราเนี่ยมีกายกับใจนะชีวิตของเราเนี่ยลองดูดีๆกลับมามองชีวิตเราดีๆเราประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยกายกับใจ ส่วนกายเนี่ยนะคะเรื่องของกายเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เสื่อมไปเสื่อมไปก็เห็นนะคะแล้วใจล่ะใจก็เหมือนกันก็เสื่อมไปเสื่อมไปมันก็มีให้เห็นแต่ว่าเราเนี่ยเห็นใจเสื่อมเนี่ยน้อยกว่าเห็นกายเสื่อม เราเห็นกายเสื่อม เร็วกว่าใช่ไหมคะเห็นง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วถ้าเอาเข้าจริงเนี่ย เห็นใจเสื่อมเนี่ยมันเร็วกว่ากายด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่ากายเนี่ยโอ้โหยิ่งสมัยนี้แล้วอืมหกสิบเนี่ยยังแจ๋วเลยสมัยก่อนสามสิบยังแจ๋วสมัยนี้หกสิบยังแจ๋วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วก็จะชวนอย่างนี้ว่าเราลองมาดูนะคะว่ากายมันก็เสื่อมไปเสื่อมไป ใจเนี่ยเสื่อมยิ่งกว่าเสื่อมยิ่งกว่านะคะเสื่อมยิ่งกว่ากายซะอีกเพราะมันเสื่อมไปทุกขณะมันเปลี่ยนแปลงทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออกเลยก็ว่าได้แล้วที่คุณพนมพรบอกว่าเอาตัวเองให้รอดเนี่ยก็หมายถึงว่า เราจะต้องเข้าถึงธรรมชาตินี้ให้ได้ก่อน พอเราเข้าถึงธรรมชาตินี้ให้ได้เนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างหรือว่าทุกๆคน ทุกบรรดาสิ่งที่มีชีวิตคนสัตว์สิ่งของทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหมือนเรานี่แหละ คือเป็นคนที่ไปยึดโน่นยึดนี่ยึดนั่นว่าเป็นของเราว่าเป็นของของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าถึงธรรมชาติข้อนี้ได้ว่าจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ของของเราอะเราก็แค่มายืมเราก็แค่มาแบ่งปันใช้ไม่กี่เท่าไหร่เราก็ต้องไปแล้วนะคะ เมื่อเช้า วันนี้นะคะได้อ่านคุณยายคุณยาย อายุหนึ่งร้อยสิบหกปีนะคะซึ่งคุณยายก็จากไปแล้วอายุเราก็ประมาณนี้ค่ะอย่างเก่งๆนะ หนึ่งร้อยยี่สิบปีในช่วงอายุของคนเราเนี่ยโอ้โหนี่เก่งๆแล้วนะคะเมื่อเทียบกับ ชีวิตของสิ่งอื่นๆอภูเขาเนี่ยอยู่มาเท่าไหร่แล้วนะคะเมืองเมืองเนี้ยอยู่มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยโลกใบนี้อยู่มาเท่าไหร่แล้วเมื่อเทียบกับสิ่งเหล่านี้แล้วโอ้โห มันต้องบอกว่ามันเยอะมันเยอะห่างกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะเออรีบเอาตัวเองให้รอดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเมื่อเราเห็นสิ่งที่ เรามาอาศัยเห็นสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงว่ามันไม่เที่ยงมันไม่แน่เนี่ยเราจะกลับมามองคนอื่นมากขึ้นเราจะไม่กอบโกย เราจะไม่เอาอะไรทุกอย่างมาเป็นของเราเพราะเราก็มาอาศัยโลกใบนี้และไม่รู้ด้วยว่าจะอาศัยได้นานเท่าไหร่ด้วยนะคะคำคำนี้ก็ไม่เห็นแก่ตัวหรอกค่ะคุณพนมพรเราต้องฝึกฝนตัวเราเองก่อนนะคะก่อนที่จะ ไปเข้าใจคนอื่นเมื่อเข้าใจเราแล้วเราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วยและเมื่อเราทำคนอื่นก็จะได้รับสิ่งที่เราทำนี้เช่นกัน เราก็จะเกิดการแบ่งปันเกิดการมองเห็นกันว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมทุกข์กับเรานี่แหละนะคะก็ขออนุญาตแบ่งปันสำหรับวันนี้วันพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะคะทิ้งคิดคลับกับไจตนย์พบกันที่นี่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด วันนี้สวัสดีค่ะ